สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับผมก็พาทุกท่านมาชม งานติดตั้งระดับ MASTERPIECE เลยครับ นี่ครับในรถ Honda Accord G9 ครับ รถคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า THE REFERENCE ครับ ซึ่งเป็นรถที่เราได้เคยส่งไปที่ยุโรปครับ เพื่อไปแข่งขันครับในงาน EMMA ครับ European Final ครับ ซึ่งคันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงจาก Ground Zero โดยเฉพาะครับ แล้วก็เป็นงานเริ่มต้นที่ผมได้ทำระบบอลูมิเนียม CNC ครับ เรามาดูกันครับ คันนี้ใช้ Power Amp ครับ Ground Zero รุ่น Reference ครับ 4XS ครับ แล้วก็ 2XS นะครับ นี่ครับ เรา CNC โลโก้ Ground Zero เข้าไปเลยครับ นะฮะงานนี่ทั้งอลูมิเนียมครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมครบหมดครับ แล้วก็ เห็นไหมครับว่า คุณภาพสายเราเล่นอย่างดีทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ รวมถึงการไล่ระดับชั้นนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ มาถึงการยิงโลโก้ Mirage ครับ โอ้รถคันนี้ต้องบอกว่าใช้เวลาทำนานมากๆครับ แล้วก็ ทำมาแล้วคันนี้นี่ต้องมีมากกว่า 5 ปีครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ครับ 2 ลูกด้านหลังเลยครับทำกระบอกฟิวส์แบบนี้เลยครับ ทำ CNC ฟิวส์ทองแดงชุบ ทอง 24K ครับคันนี้ คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของรถนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ เขาซื้อต่อผมไปครับ แล้ววันนี้ มาเปลี่ยนครับให้ตอบโจทย์กับระบบทุกวันนี้ครับ ด้วยการเปลี่ยน processor ครับให้เป็นรุ่นใหม่ครับ นี่ครับก็คือ งานของคันนี้ครับ สวยงามจริงครับ ผมเห็นทุกครั้งแล้วก็ยังรู้สึกประทับใจครับกับรถคันนี้ นะครับ แล้วมาดูครับ งานแผงประตูครับทำเนียนเข้ารูปครับ เป็นลำโพง Ground Zero Reference ครับ ข้างในนี่ทำเป็นตู้ไม้ครับ ไม้แท้เลยครับ รวมถึงงานเสาครับ
Some dreams are carried away on the
เห็นไหมครับ
never dreamed at all.
เดี๋ยวเราลองไปฟังดูข้างในดูครับ คันนี้ครับเรามาฟังเสียงเพลงคร่าวๆกัน นี่ครับ
I bless the day I found you.
ตัวนี้ใส่ processor ตรงนี้ครับ
Stay around you, and so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me.
Each time we meet love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only,
โอเค
and that you'll always
แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงในรถคันนี้ครับ
let it
กับรถ Reference ครับ ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาทำนานมากคันนี้ แล้วก็วันนี้ได้มาพบกันอีกครั้งครับ ก็อดไม่ได้ที่จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โอเคครับ ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงวันนี้และตอนนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ